อ่ะ เริ่ม ทุกคนเริ่มได้ หลับตา หลับตา บุญกุศลเนี่ยมันเกิดจากใจนะ บุญกุศลมันเกิดจากความตั้งใจดีเขาเรียกว่าตั้งใจก็คือตั้งสตินั่นเอง เมื่อเราตั้งใจ ที่จะทำคุณงามความดีมา7 วันแล้วสะสมมา7 วันแล้ว วันเนี้ย ครบ7 วันเขาบอกคนตาย3 วัน 7 วันเนี่ยก็จะรู้หมดแล้วว่าจะไปดีไม่ดี คนตายวันแรกเนี่ยมองเห็นศพก็น่าเกลียดน่าชังแล้วไปไม่ดีแน่ แค่เราเห็นศพตายบางคนก็เหลืองยิ้ม ตัวอ่อนสบาย อย่างนั้นก็ไปดี บางคนตายแล้วสวยกว่าตอนอยู่อีก เนื้อจะเหลืองสวย ผู้คนก็หลั่งไหลไปกันเยอะต้องดูสภาพคนด้วยและดูสภาพพระด้วย ถ้าศพไหนไปไม่ดีเนี่ยพระก็พิกลพิการ พระก็ไม่ค่อยจะดีขาเป๋มั่งท่องผิดท่องถูก ศีลก็ไม่ครบ พอเขาเรียกว่าไปไม่ดีก็ต้องเจอของไม่ดี มีเงินน้อยจะไปซื้อของดีที่มันราคาสูงมันก็ยากนะ มันขึ้นอยู่บุญกุศล ฉันใดก็ฉันนั้นปลูกพืชเช่นไรก็จะได้ผลเช่นนั้น ปลูกฟักทองออกมาเป็นแตงโมก็คงไม่ใช่ ก็เหมือนเราในขณะนี้เนี่ย ตั้งใจหลับตาหายใจลึกๆสัก3 ครั้ง หายใจออกให้ท้องแห้งเลย3 ครั้ง ทำไมต้องบอกให้หายใจลึกๆแล้วก็คลายออก เวลาเราทำสมาธิเมื่อตอนจิต เป็นสมาธิที่ละเอียดขึ้น จิตใจจะรู้สึกติดติดขัดขัดหายใจลึกบ้าง สั้นบ้างยาวบ้าง มันจะทำให้เรานั้นเกิดความฟุ้งซ่านง่ายสมาธิก็จะหลุดไป ก็จะมาเกิดความกังวล ในเรื่องของลมหายใจ เมื่อเราคลายหายใจออกแล้วเราก็กำหนดไว้ที่ใจ เราก็มองใจเราเนี่ยจิตเรานั่นแหละทางพระเขาเรียกว่าจิต เห็นว่ามันมีอะไรรบกวนตลอด ก็อย่าไปฟังมันอย่าไปสนปล่อยไว้ก็ได้ที่ อยากตกก็ตกใช่แม่มัน เมื่อเรากำหนดไว้ที่จิตก็คือใจนี่แหละ ยิ้มเข้าไป มองเห็นใจเขาเรียกมองเห็นใจไม่ต้องให้ใครมาเห็นใจเราหรอก เราเนี่ยเห็นใจตัวเองแล้วก็ยิ้มเข้าไว้ ไม่ต้องให้ใครมา ยิ้มให้เราหรอกทำให้เราชื่นใจแต่ตอนเนี้ย เรายิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้ใจตัวเองแล้วก็มันจะชื่นใจมันจะรู้สึกเย็นไปที่หน้าอก เย็นไปตรงหัวใจเรานั่นแหละ เมื่อยิ้มเสร็จแล้ว เราก็ตัดตัวหยาบแล้ว ตัวหยาบก็คืออารมณ์หยาบ หยาบก้านแข็งกระด้าง ที่เราเจอมาทั้งวัน แต่ตอนนี้เรามายิ้มก็ตัดอารมณ์หยาบ เกิดตัวเมตตาเกิดขึ้น สอดคล้องกับตัวให้ทาน เราก็ยิ้มแล้วก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เมื่อเรายิ้มเสร็จมีความอ่อนโยนทางจิตใจมีเมตตา เราจะรู้ของเรา เมื่อรู้แล้วเราตั้งสติสติก็คือความรู้ตัว เมื่อเรารู้ตัวเสร็จเราก็มองเห็นตัวเรา นะแต่อย่าละใจนะนึกเอาเขาเรียกว่ามโนยิทธิ เมื่อเราเห็นเรานั่งอยู่เนี่ยเราก็นึกว่าโอ้เนาะ วันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่เคยได้นิ่งอย่างนี้เลย วันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่เคยรู้ใจเราเองเลย วันหนึ่งวันหนึ่งเราได้แต่ถามคำพูดของคนอื่นถามคำถามแต่คนอื่น คิดแต่เรื่องคนอื่น แต่ในขณะนี้เนี่ย เราต้องตั้งใจและตั้งสติคิดถึงตัวเองมันยาก มันยากตรงไหน เพราะเราไม่เคยไว้ใจตัวเองไม่เคยเชื่อใจตัวเอง ไปเชื่อไอ้หู ไปเชื่อไอ้ตาไปเชื่อจากน้ำเสียง ไปเชื่อในสิ่งที่สัมผัสถูกต้องคิดว่าใช่ พอมันไม่ใช่เนี่ยเราก็ผูกพยาบาทอาฆาต โกรธ งอนร้องไห้เสียอกเสียใจ แต่ในขณะนี้เนี่ยเราทั้งปลอบใจตัวเองแล้วก็เห็นใจตัวเอง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เห็นตัวเอง บางคนเนี่ยถึงก็ต้องใช้กระจกส่องหน้านะ ถ้าขาดกระจกก็นึกถึงหน้าตัวเองไม่ได้เหมือนคนโบราณบอกว่าโอ้ไอ้นี่มันลืมตัว หัดตักน้ำมาจะโงกดูเงาตัวเองบ้าง เขาเป็นคำด่าและเป็นคำสอนของคนโบราณ ด้วยของคนที่มีปัญญาเขาใช้คำพูดที่สละสลวย แต่ในขณะนี้เนี่ยเราได้ปลอบใจดูใจเห็นใจแล้วก็เห็นตัวเอง ไม่เหมือนคนอื่นเขาพูดว่าเห็นก็ได้เห็นแก่ตัวไง แต่ตอนนี้เรามาดูซิว่า พอเราไปเห็นตัวเห็นใจเนี่ยมันนึกยากมาก เราทำไมนึกถึงหน้าเราอยู่กับหน้าเราอยู่กับตัวเราตัวกูของกูมาตั้งนาน ทำไมเรานึกถึงหน้าเราไม่ได้ ทำไมเรานึกเห็นตัวเราไม่ได้มันติดอยู่กับเราเนี่ย เราจะต้องไปส่องกระจกอีกเหรอถึงจะเห็นตัวเรา การที่เรามาฝึกอย่างนี้เนี่ย เราไม่เคยฝึกมาก่อน มันเลยยาก กายกับจิตเนี่ย ดูมันเหมือนมันอยู่คู่กัน แต่ไอ้จิตเราเนี่ยมันไปไกลมาก ไปสุดสายตา นะตามองอะไรเนี่ยสุดสายตาเลย มันไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว นะเขาเรียกว่าโอ้ยมึงนี่ ทำไมจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเห็นไหมคนโบราณเขาก็ใจเปรียบเทียบ ฉันใดก็ฉันนั้นการนั่งสมาธิ ญาณแปลว่าอยากรู้นะ นี่เรากำลังฝึกญาณฝึกฌานฌานแปลว่าชิน เราไม่ได้ชินกับการ ดูใจตัวเอง เราไม่ได้ชินที่ชื่นชมใจตัวเอง เราไม่ได้ชิน ดูประพฤติกรรมความคิดการนึกตึกตองของใจเราเนี่ยก็คือสตินั่นเอง เราก็เลย พอจะมาฝึกเป็นตัวของตัวเองเนี่ยยากเย็นเข็ญใจเห็นไหม ยากตัวเนี้ยก็คือตัวอยาก เรามีแต่ความโลภมากอยากได้ตลอดทุกอย่าง ที่ขวางหน้าที่เป็นแก้วแหวนเงินทอง ทรัพย์สินนอกกายเนี่ย เรามีความทะเยอทะยานอยากเมื่อเห็น ยากเย็น ใจไม่เย็นพออยากแล้วไม่ได้ก็ใจร้อน ไอ้ตัวร้อนตัวนี้ก็คือตัวนรก เขาเรียกนรกหมกไหม นะ มันเผาผลาญจิตใจเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ความเร่าร้อนของกิเลสเนี่ย มันสมประดังไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเห็นไหม จิตใต้สำนึกเนี่ยทำไมร่างกายเราเนี่ยจึงแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา ทำไมมันจะไม่แปรปรวน พอดีใจก็ร้องไห้หัวเราะชื่นอกชื่นใจ มันจะเย็นเข้ามาในใจในความดีความชอบความดีใจเนี่ย ในขณะโกรธได้เหงื่อแตกเลย มันเอาไฟมาจากไหนทางในตัวเราเนี่ย มันทำให้เราเหงื่อไหลไคลย้อยเลยเขาเรียกว่าไฟมันฝังอยู่ในใจ เมื่อไฟมันมากกว่าน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ร่างกายเราก็เหี่ยวแห้ง ร่างกายก็หยาบกร้านเข้าไปทุกทีทุกทีเพราะว่า ไฟนรกไฟโลกันเนี่ยไฟโทสะโมหะโลภะเนี่ย มันเผาให้ร่างกายเราเนี่ย รู้สึกเสื่อมโทรมไวก็คือแก่ชราไวหน้าตาก็หม่นหมอง จิตใจก็เศร้าสร้อยเหลือแต่ความทุกข์เห็นไหม เหมือนอย่างคนโบราณที่เขายกตัวอย่างว่า สวรรค์อยู่ที่อกนรกอยู่ที่ใจ เมื่อใจเราเนี่ยมันถูกไฟล้อมล้อม เผาผลาญจิตใจด้วยกิเลสตัณหาราคะเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยเป็นไหมเห็นคนฆ่าตัวตายไหมผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัว ผัวเก่าผัวใหม่ฆ่ากันเละเทะ เมียเก่าผัวใหม่แทงกันฆ่ากันออกข่าวกันเยอะแยะ ความจริงไม่น่าจะเสียชีวิตนะ กลับต้องมาเสียชีวิตก่อนที่จะหมดอายุไข ก็จะต้องไปเป็นสัมภเวสี ล่องลอยทักทายพูดกินอะไรก็ไม่ได้ใจมันตก อยู่ในท่ามกลางหวาดกลัวที่ถูกเขาฆ่า จิตก็ล่องลอยเป็นสัมภเวสีหวาดกลัวหวาดระแวง ว่าจะหมดอายุไขของความเป็นมนุษย์เนี่ยก็ต้องเป็นผีล่องลอยไปหาคนนั้นคนนี้ทักทายใครก็ไม่ได้ ก็ชอบไปสิงไปสู่เขา คนที่ดวงตก ดวงตกอยู่ใน จิตเขาเรียกว่าจิตตก จิตตกก็คือให้ดวงชะตาตกถ้าหมอดูเขาบอกนะ ตกไปอยู่ในอบายภูมิ อบายภูมิก็ภูมิของวิญญาณก็เข้าสิงสู่ทำให้เกิด ว่าเราเนี่ย เกิดรู้สึก ป่วยไข้เป็นโน่นเป็นนี่ เหมือนฝันก็ฝันร้ายกินไม่ได้นอนไม่หลับ หมอบหมอบซ่อนๆมีแต่ความทุกข์มีแต่ความทรมาน ทรมานจิตใจเรียกว่านรกนะ เขาเรียกว่าตกนรกทั้งเป็น เมื่อตกนรกทั้งเป็นเนี่ย จะตายมันก็ไม่ตาย จะป่วยมันก็ป่วยสะๆแสะๆทำให้เสียเงินเสียทองนะ จะตายมันก็ไม่ตายเขาเรียกเนี่ยตกนรกทั้งเป็น แต่คนที่อายุ60ขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกว่าตายทั้งเป็น ตายทั้งเป็นก็คือหัวเริ่มงอกแล้ว หนังเริ่มเหี่ยวตาเริ่มสั้นลง มองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้ว หนังก็เหี่ยวก็เป็นทุกข์อีกคนไม่มีธรรมะคนไม่มี การฝึกการเรียนรู้ด้วยความเป็นสัจจะคือความจริง เมื่อเราไม่เห็นสัจธรรม มันก็ทำจิตใจไม่ได้ พอแก่ชราลงก็ทำใจไม่ได้พยายามจะไปหา อะไรมาทานเพื่อบรรเทา ให้เป็นหนุ่มเป็นสาว ให้หมอก็ผ่าหน้าบ้างดึงตาดึงคอดึงหูดึงจมูก นะ ทำให้เราเนี่ยต้องเสียเงินเสียทองแต่ว่าหักห้ามตัวอนิจจังไม่ได้หรอก อนิจจังเป็นของไม่เที่ยง เหมือนอารมณ์เราไม่เที่ยงเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า เหตุที่มันเกิดกับชีวิตเราเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร ทำไมจึงหงุดหงิดง่าย ทำไมเราทำสมาธิไม่ได้ ทำไมเราไม่เหมือนคนอื่นก็มองคนอื่นก็จะมาเปรียบเทียบกับเรามันไม่ใช่ มันคนละคนกัน เรามันเกิดมาตั้งแต่กรรมกรรมก็คือพันธุกรรม พันธุกรรมก็คือเกิดในวงตระกูลที่บุญน้อยอยู่แล้ว เกิดมาก็ไม่ค่อยจะมีกินพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ยากจน เราดันเกิดมาอยู่ในตระกูลนั้น มันก็มีกรรมอยู่แล้ว ปู่ย่าตายายมีโรคภัยไข้เจ็บอะไร เราเป็นลูกเป็นหลานก็จะต้องเป็นพันธุกรรมเรียกว่าโรคมันจะต้องตกหล่น ติดต่อกันมาเหมือนกับ ลูกหลานเรา ในตัวเรา วันนี้สอนวิปัสสนาล้วนๆเลย วิปัสสนาก็คือการเรียนรู้การได้รู้ได้เห็นว่าอ๋อ วิถีการประพฤติปฏิบัติ การดำรงชีวิตการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นเพราะเหตุใด บางคนไม่เคยฝึกมาก็จะอดไม่ได้ทนไม่ไหว นะมันมาปวดลงเล้า มันมากุ้มลุมในขณะที่เรา นิ่งนะ สภาวะจิตของเรานั้น กำลังดิ่ง พอดิ่งแล้วก็จะเผลอตัวนิดหนึ่งนะ ดีมากนะคนที่มาปฏิบัติได้หลายวันนี้ ทำได้ดีมากเพราะผมได้เทศปัญญาไหลไปมากมายเลย ปัญญามันไหลเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้สึก มีปัญญาสติ รู้ตัวและการสอนเนี่ยมันจะละเอียดอ่อนเข้าไปทุกทีทุกที วันนี้สอนปัญญา ปัญญาก็คือการรู้ในกองสังขาร ปัญญาก็คือต้องพิจารณา ในสังขารตัวเอง คือรูปกับนามเป็นของสมมุติ ล้วนแต่เป็นของอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลาย เหมือนจิตใจเรานรกมันเกิดทางใจ เมื่อเราไม่มีวิธีดับมันก็เล่าร้อนเป็นทุกข์ เมื่อรู้เหตุรู้ผลของการประพฤติปฏิบัติมัน ปฏิบัติ เราก็จะรู้สึกดับความโกรธพยาบาทอาฆาต ดับความโลภความโกรธความหลง ด้วยบุญและกุศลที่เราได้พึงได้กระทำต่อเนื่องมา ขอให้ทุกคนได้อธิษฐานในใจ อธิษฐานในจิตของเราเนี่ย ยิ้มเขาไว้เราจะแผ่เมตตาให้เขา เราก็ยิ้มไปบอกว่า สัตว์นรกทั้งหลาย เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลายที่ตกหล่นอยู่ในอบายภูมิก็ดี นรกภูมิทุกขุมทุกชั้นก็ดี ขอให้ทานบารมีและกุศลบารมีในการบำเพ็ญเพียรครั้งนี้ นำส่งให้กับสัตว์นรกทั้งหลาย จนถึง ทุกขุมทุกชั้น จนถึงปัจจันตมหานรกทุกขุม ที่อดไม่มีกิน ไม่มีใครทำบุญนำทานให้ ข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียร บุญที่บริสุทธิ์ขอมอบให้ ข้าพเจ้าได้ทำทานอันบริสุทธิ์ด้วยอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้เป็นบุญทิพย์ทานทิพย์ นำส่งให้แก่ปัจจันตมหานรกทุกขุม และข้าพเจ้า ขอให้ นักรบหญิงทั้งหลาย ที่กู้ชาติกู้แผ่นดินที่ทำครัวอย่างพวกเราเนี่ย ส่งเสบียงกองทัพที่กู้ชาติกู้แผ่นดินทุกคน ที่ล้มหายตายจาก ป่วยก็ดีถูกฆ่าก็ดี ไม่ว่าจะอยู่ในตำบลหรือแห่งหนใดที่วิญญาณยังตกหล่นอยู่ ขอให้บุญและกุศลทานและกุศลครั้งนี้ ขอมอบให้ท่านทั้งหลายที่เป็นแม่ครัว ที่ทำแบบข้าพเจ้าในขณะนี้ด้วยใจบริสุทธิ์ถูกบังคับก็ดี ไม่ถูกบังคับก็ดีที่กู้ชาติกู้แผ่นดิน โดยการส่งเสบียงอาหารให้กับกองทัพ จนเสียชีวิตไป จงได้รับส่วนบุญและกุศลครั้งนี้ หากบุญและกุศลเหลือแล้ว ขอให้เป็นของข้าพเจ้าบ้างในภพนี้ชาตินี้ และขอให้บิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายของข้าพเจ้า จงได้รับบุญและกุศลและทานกุศล ที่พึงได้กระทำในครั้งนี้ หากบุญและกุศล เหลือแล้วจะขอ ให้บังเกิดในชาตินี้ ให้ฉันมีเก็บมีกินมีใช้ ในแผ่นดินลอสิก จะเดินเหินเดินทางจะทำการค้าขายสิ่งใดประการใด ขอให้มีเก็บมีกินมีใช้อย่าได้ขัดสน ขอให้ตระกูลของข้าพเจ้าลูกหลานของข้าพเจ้า ให้หลุดพ้นจากคนจันทาน คนจันทานก็คือขอทานยากจนนั่นเอง ขอให้หลุดพ้นจากคนจันไรก็คือคนที่ทำไม่ดีประกอบกรรมชั่ว ให้ลูกหลานเราพ้นจาก ภูมิภพ ในสิ่งที่ข้าพเจ้าขอ ในข่าวครั้งนี้ด้วยเถิด อย่าเพิ่งลืมตานะยิ้มเข้าไว้เกียรกวดน้ำ พระจตุโรค พระยามกทั้งสี่ ส่งน้ำอุทิศนี้ เข้าไปในลังกาทวีป ในห้องพระสมาธิ เป็นที่ประชุมการใหญ่ ของพระแม่ธรณี ขอให้พระแม่ธรณี จงนำเอาบุญและกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญเพียรครั้งนี้ ทานและกุศล ที่ข้าพเจ้าทำมา7 วันในครั้งนี้ นำส่งให้แก่ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลบอกตัวเอง และขอนำส่งให้บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติกาทั้งหลาย จงมารับเอาส่วนบุญและกุศล ทานและกุศล ในการระบาดเดี๋ยวนี้เถิด นิพพานปฏิโยโหตุนึกในใจ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานัง ข้าพเจ้า ขอแผ่เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ให้แก่บรรดาสัตว์ ที่มีดินน้ำลมไฟ บิดามารดา ญาติกาทั้งหลาย จงมารับ เอาส่วนกุศล ผลบุญของข้าพเจ้า ในการระบาดเดี๋ยวนี้เถิด นิพพานปฏิโยโหตุ ค่อยๆถอนสมาธิ ค่อยๆลืมตาอย่าเพิ่งถอนพรวดพลาดมาเราจะมึน เราจะรู้สึกปรับจิตใจของเราไม่ทัน สภาวะที่เรานั่งสมาธิละเอียด พอถอนโดยพวกภาพเนี่ย ใจมันจะปรับกันไม่ได้ มันจะหลุดจาก สมาธิได้ง่าย ครับเกียรไหว้พระ พนมมือ พร้อมกันเลยก็ได้อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ วันนี้รู้สึกเบากว่าทุกวันไหม นักปฏิบัติรู้สึกเบากว่าทุกวันไหม รู้สึกสมาธิมันละเอียดอ่อนมันเบา นะ เหมือนกับเรานั่งไปแป๊บเดียวนะ มันเบา กรรมมันปล่อยเรา เวลาเรานั่ง มันทรมานมากมันเหมือนนานมาก แต่ว่าถ้าเป็นบุญเนี่ยมันแป๊บเดียว มันแป๊บเดียวเองนะ